ครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมทิศพันธ์นะครับช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับได้เดินมาทางมาที่วัดป่าพลาญเพชรวันนี้นะครับ ได้เอา ปัจจัยนะครับที่จะมาสร้างโบสถ์กับหลวงปู่นะครับ FC ที่บูชาวัตถุมงคล แล้วก็เหรียญหลวงปู่สวงเข้าไปนะครับ วันนี้ก็จะเอามาถวายหลวงพ่อเพื่อจะสร้างโบสถ์หลวงปู่สวงนะครับแล้วจะมีตัวเลขเด็ดๆให้คุณผู้ชมนะครับว่าเลขงวดวันที่ 16 มีนาคม 2565 จะเป็นตัวไหนหลวงปู่อาจจะช่วยสร้างโบสถ์ก็ได้
หยอดตู้เลย
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ แอดมินเรากำลังรับเงินนะครับ สวัสดีครับแอดมินกำลังทำอะไร
สวัสดีค่ะนับเงินถวายหลวงปู่ค่ะ
ครับ โอ้วันนี้ก็ได้น่าจะได้หลายล้านเนาะ
ค่ะ น่าจะไล่หลายล้านอยู่
ตอนนี้เงินล้านเอาไว้ก่อนเอาแสนไปก่อนเนาะ
เอาแสนให้เพื่อนก่อน
ล้านค่อยเอามาทีหลัง
ค่ะ
พรุ่งนี้เอาละ
ก็กำลัง อันนี้ก็
อ๋อสาธุสาธุสาธุขอให้โชค
น้องอุ้มนะกำลังนับปัจจัยอยู่นะครับ
ร่ำรวย
นี่คือถ้าใครได้ยินเสียงคือนี่คือหน้าตาครับ
สวัสดีค่ะใครที่ยังไม่เคยเห็นน้องอุ้มอยู่นี่นะคะ
หน้าตา เป็นแอดมินเป็นศิษย์ หลวงปู่สุหลวงพ่อเพชรอยู่นี่ครับอยู่นี่นะ
หลวงปู่เพชรค่ะ เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อค่ะ
ไปไหนมีแต่เงินทองนะได้จับเงินจับทองเดี๋ยวที่พันก็จับบ้างนิดหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
เอายอดสวยๆยังไม่บอกนะเดี๋ยวจะไปถวายหลวงพ่อก่อนให้หลวงพ่อ
ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะถวายหลวงพ่อกันค่ะ ขอเชิญญาติธรรม มาถวายพร้อมกับน้องอุ้มเลยนะคะ
มีอะไรบ้างถวาย
ยอด สวยๆยอดสวยๆ107,900 บาท
ค่ะ
107900โอ้107900เลข6ตัวเลยตัวนี้
ค่ะ
6ตัวพอดีเลย
ค่ะ
สาธุวันนี้
สาธุ
ทางก็ต้องขออนุโมทนา ขออนุโมทนา กับ FC ของขุมทรัพย์พญานาค FC ของทิศพันธ์ Channel
ที่ของวัดป่าพลาน
FC ของ น้องอุ้มอายลา
วัดป่าพลาญเพชรค่ะ
วัดป่าพระลานเพชรแล้วก็ ทุกท่านญาติโยมที่ได้ร่วมอนุโมทนา ร่วมสร้างโบสถ์ หลวงปู่สวง ที่ได้เช่าบูชารูปเหรียญหลวงปู่ไป วันนี้ทาง FC ก็ได้นำปัจจัยมามอบ ถวายหลวงพ่อเพื่อจะได้ดำเนินการสร้างอุโบสถหลวงปู่ เป็นจำนวนเงิน 107,900 บาท 107,900 บาท 107900 107900เป็นงวดแรกขอให้เจริญรุ่งเรือง ขอให้ FC ทุกคน รวมถึง ทางแอดมิน ขุมทรัพย์พญานาคแอดมินกลุ่มทิศพันธ์ แอดมินของอายา แล้วก็แอดมินของน้องอุ้มวัดป่าพลานเพชร ทุกคนได้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ได้มั่งมีสีสุขให้ร่ำรวยเงินทองให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ทำกิจการงานใดขอเจริญรุ่งเรืองขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญาฤทธิ์ของหลวงปู่สวงจงได้ ปกปักรักษาคุ้มครอง ลูกหลานแอดมินทุกคนลูกหลาน FC ของแอดมิน ทิศพันธ์ Channel ขุมทรัพย์พญานาคอายรา Channel พลาญเพชรก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบผลสำเร็จในชีวิตการงานให้ได้ มีความสุขในการดำเนินชีวิต ได้พบกัลยาณมิตรที่ดี ให้ได้โชคได้ลาภให้ร่ำให้รวยถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่1 2 3 4สมปรารถนากันทุกท่านทุกคนนะ
สาธ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะโตตินัง
ุ
เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสเพ ปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพีติโยวิวัสสตุ สัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อาภิวาทนสีลิสานิจังมุทาปจายโน จัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวโนสุขังภะลัง
สาธ
ชยสิทธิทานังราปังโสถีทุพยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน
ุ
จะโพคังวุฒิจยสมาสตวาสาจายุจจีวสิทธิภวันตุเต สิวังรัมมาจิตังวาปปังวาคนังวาราชกุมารวาราชกุมาริวาอัคคมเหสีวาเทวีวาราชาวาเศรษฐีวาพระมโนวาทิวาปริโสวาพานิชาวาเอหิเอหิปุจิตาหังวันทามิสัพพทา นะโมโพธิสัตโต มหาคุโนมหิทธิโกมหาราโภ อหังปูเชมิสิทธิราโภ นิรันตรังพุทธังปสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังปสิทธิอาริยองสวงสัมปันโนอิติปิโสภควาอิสวาสติมหาบันดาสัจจังปสิทธิเมสมบารมีคนลูกเอาได้ลูกเอาสวงลูกเอาป้อรอทมได้โมจอยกวนจอยเจ้ากวนเจ้าเตือการกำเนิดเมียนออยเมียนปรักเมียนสตางเมียนลุยเจริญเจริญออยปิงยุงปิงช้าออยเกิดเศรษฐีมหาเศรษฐีก็จะไงบันชักจันเจอปกรักจันนักรอก บอกกระกกระจนะครังจังเพิ่มเจิงกับจากกีนักเรียกครังจังเพิ่มเจิงมรกระกะเวโกนะโมพุทธายกันตุยตุกันตุยติมกันตุยไม้โกปู เพียงรวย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 
สา ธุ
6 ตัวพอดีเลย
เชิญหลวงพ่อ
โอ้
ตรงกับตัวที่ซื้อไว้เลยเนี่ย
นะ
ตรงไหมหลวงพ่อขอเลย
977 97
ซื้อ 079
เขียนตัวใหญ่หน่อย
0
ผมส่งแล้ว
0 079 ไม่มีหมึกใหญ่
ซื้อ 079
เก่งด้วย
ๆลูกใครไม่รู้
ธรรมดามัน
เก่งนะหลวงพ่อ
ธรรมดามันเก่งเลย
เก่งเหมือนพ่อเลย
หาเงินยังไม่ถึงเดือนได้แสนละ แบบนี้มันต้องมา
ที่จริงล้านเหรอหลวงพ่อเงินล้านมาทีหลัง
เงิน
เนาะร้าน
ร้านกำลังจะมา
ล้านกำลังจะมาหลวงพ่อตอนนี้เอาแสนมาก่อน
ร้านกำลังจะมา
ไอ้นี่ไอ้นี่ โอ้ไอ้นี่มันทำไมเรียกยากแท้มึงมาเอาเงินแสนโอ้เดี๋ยวกูเก็บหมดแล้วมึง
เอออย่าวิ่งอย่าวิ่งเดี๋ยวล้ม
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
อย่าวิ่งเออไอ้ที่เงินแสนอย่าวิ่งเลยแล้ว
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
เวลาเรียกแบงค์ร้อยนึงเดินมันสมาธิตรงๆเลยเนาะ
วิ่ง
อ่ะเลขสวยๆเนาะ
ค่ะ
เลขสวยๆ
อ่ะ
ยอด
เอายอด
อันนี้ยอดเนาะวันนี้
ค่ะ
อันนี้ยอดที่ให้
นี่
ที่ได้มาวันนี้เนาะที่ทาง FC แล้วก็ ญาติโยมผู้มีศรัทธาในหลวงปู่สวงได้ร่วมกันสร้างโบสถ์เนาะ
790
90 079 079
ได้เช่าบูชารูปเหรียญหลวงปู่สวง
079
079
แม้แต่องค์หลวงปู่สวง
079 179
ยิ้มรับทรัพย์หลวงปู่สวงก็
179
มหาเศรษฐีมีกินไม่หมด แล้วก็รูปเหรียญในหลายรุ่น ที่ทาง ทิศพันธ์ชาแนล แล้วก็ขุมทรัพย์พญานาค แล้วก็คุณอุ้มอายรา วัดป่าพลานเพชร
วัดป่าพลานเพชรชาแนล
ชาแนล ได้ประชาสัมพันธ์ไป ตอนนี้ยอดละวันนี้ก็ได้ 107,900 บาทนะ 107,900 ก็ตามนี้นะขอให้ร่ำให้รวยให้มั่งให้มีให้เป็นเศรษฐี
179
ถ้าตัดศูนย์ออกหลวงพ่อมันจะเลขสวยเลยเอาเลขศูนย์ออกเหลือสามตัว
นั่นแหละ ก็
จะเอาเก้าใส่
790
ก็เป็นเก่าอีกอยู่ดีเก่าอยู่ดี
7 179
179
109 179ก็แล้วแต่ดวงเขา
ก็เอาเก่า
179 สาธุสาธุ
ตอนนั้นก็แล้วแต่เขาเนาะตอนนี้เลขมันจริงๆเลขมันมีอยู่3ตัว
19 1
เนาะ มี3ตัว4ตัวนี่เนี่ย
หลวงพ่ออาจจะ
คือเอาเก่าใส่เบียน
หลวงปู่อาจจะให้สร้างโบสถ์ก็ได้มั้งเลข
ต่อ
นั่นแหละก็ขอให้สร้างได้สร้างโบสถ์เนาะ
งวดนี้
5
ครับผม
เดี๋ยวจะถือไปด้วย เอาไป นี่
ต่อยอดไปใครจะต่อยอดใครจะต่อยอดคะ
ต่อยอด ต่อยอดได้
ใครจะต่อยอดสร้างโบสถ์
979
ใครจะต่อยอดสร้างโบสถ์
สาธุสาธุ
979
ให้เป็น9บ่079 ต่อ
9
ครับคุณผู้ชมนะครับก็ สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็ได้เอาปัจจัยมาถวายหลวงพ่อแล้วนะครับนะจำนวนปัจจัยที่บูชาเหรียญ ผ่านช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับเพจขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็แอดมินขุมทรัพย์พญานาคนะครับเราก็ได้ปัจจัยถวายหลวงพ่อนะครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ร่วมบูชาวัตถุมงคลหลวงปู่สวงนะครับนี่ยอดนะครับ ยอดที่บูชาไปก็ได้ เงินประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวเลขเราก็ได้แล้วประมาณนี้นะครับอ่ะเป็นแนวทาง แต่ชอบเนี่ยครับคุณผู้ชม 1179นะฮะหนึ่งลองดูนะ179นี่เลขสวยเนาะตัดศูนย์ออก แต่ถ้าเป็น 01หรือ07 09แล้วแต่ชอบอ่ะใครชอบยังไงก็จัดไปอย่างนั้นนะครับปู่หลวงปู่อาจจะให้โชคก็ได้นะครับ เพราะว่า เลขสวยมากนะครับ6ตัวเลยนะครับ เลข6ตัวเลยเนาะ อ่ะก็ขอบคุณคุณผู้ชม ขอบคุณ FC นะครับที่ร่วมอนุโมทนาด้วยการบริจาควัตถุมงคลหลวงปู่สวง แล้วก็ มีรายได้ก็มาทำบุญนะครับ เหมือนกับทำบุญด้วยได้วัตถุมงคลด้วยนะครับ ได้2อย่างเลยครับ เนาะก็ขอบคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆสาธุสาธุ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ
อ๋อแต่เอา